ณช่วงเวลาต่อจากโน้นไป
ไปไปไป่
นี
ทุกท่านจะได้พับกบ
ผมครับโอ้
เสียงปรบมือแรงต้อนรับพี่แป้งฝุ่นสนามได้ไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ รีบขึ้นครับงานฟรี เพราะว่าต้องรีบไปงานได้ตังค์ต่อสวัสดีพี่ๆวงข้าวเหนียวด้วยนะครับครับ
ครับเปลือกครับ
พี่ๆวงข้าวเปลือกเจอกันประจำ
ครับ
ซีพี่เหลา นะพี่เหลาก็ไปดูดกัญชากันอยู่ วงนี้ไม่ต้องเล่าครับกัญชาอย่างเดียว ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณพี่ยุทธด้วยนะฮะพ่อของน้องพรไหทองคำ นะฮะ ให้กูไปรอที่วัดพิกุลสองชั่วโมงฝ่า ให้ปักหมุดก็ไม่ปักปักก็ไม่เป็นอีก ให้ไปนั่งรอคุยกับเจ้าอาวาสอยู่สองชั่วโมงฝ่า งานก็ไม่รู้งานเข้ามาลึกขอบพระคุณมากๆกันละกันวันนี้ครับเป็นวันฉลองนะครับ Happy Birthday นะครับของ คุณย่าแล้วก็อะไรนะ คุณตาคุณย่าไปแล้วนะครับเราก็จะเดี๋ยวจะร่วมเป่าเค้กเพราะว่าเจ้าภาพยังมาไม่ได้ เจ้าภาพไปกันนานซะเหลือเกินเหล่าบรรดาลูกหลานนะครับยินดีจัดงานนี้เกิดขึ้น จัดเกิดขึ้นมาก็กินฟรี ดื่มฟรี ถึงว่าเฮียทำไมคนเยอะจัง ผมขออนุญาตแล้วกันนะครับเพราะว่าอาจอยากจะเล่นกับพี่พี่ๆวงข้าวเปลือกแล้วก็ ทีมงานของพี่ๆวงไก่กะละมัง นะครับอยากจะเล่นต่อจริงๆแต่ ค่าตัวไม่ได้จริงๆที่อื่นให้เยอะกว่านะครับต้องรีบไปที่อื่นก่อนนะฮะ อ่ะขออนุญาตร้องสักหนึ่งผลงานเพลงเพื่อเป็นเกียรตินะครับให้กับน้องที่ชงเหล้านะครับและยังไม่ได้กระตังสักบาทนะครับ เดินชนจน จิ๋มเปียกนี่พวกเนี้ย เอาเพลงอะไรครับพี่ๆเขาเบิกจ้า <laughs> สุดยอด อยากฟังแป้งฝุ่นเสียงปรบมือหูคนข้างๆสักครั้งครับ ขอบพระคุณเสียงปรบมือครับ เพราะอยากมาหา มาเพื่อจะถามไทย ว่าเป็นยังไง รู้สึกดีไหม บอกกันบ้างสิเธอ กลัวว่าคิดถึง มาพบมาคุยมายิ้มให้ และจะไป เพื่อวันหลัง จะมา จะมาตามห่วงอารมณ์ ผสมกับความคิดถึงกันอย่าลำคาญกันเลยนะเธอ เพราะอยากจะลงโอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พอแล้วพี่ ไม่อยากร้องละ คนดูกูเหมือนนั่งดูลิเกพรเทพยังไงก็ไม่รู้ นั่งดูไม่ว่าสนุกก็ไม่สนุกกัน นั่งดูเหมือนละครชีวิตนะพวกแกเนี่ย เหมือนกูจะไปไม่รอดยังไงนั่งนี้ เอาเอาเพลงไปดีกว่าพี่พี่วงข้าวเปลือกครับผม เมื่อกี้นี้กูเดินเข้ามามีใครขอเสียงประยุทธ์ก็ไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวเรา อ่ะประยุทธ์ไปไหน <laughs> ไม่รู้ดิเอาตังค์มาก่อน เอามาก่อน ประวิตรก็ไม่รู้ไม่รู้ ประวิตรไม่รู้ประยุทธ์ไม่อยู่ ไม่รู้เนี่ย พอเขาไม่อยู่ก็คิดถึงกัน ได้หรือยังอ่ะดิจิตอลนะแกเนี่ย โอ้ยากจังเว้ยเฮียยี่สิบบาทอ่ะ ขอบคุณครับพี่ชาย ล่ะ เอาเพลงอะไรเนี่ยยี่สิบขอเพลงอะไร เอาอะไรล่ะตอนเนี้ยพิเศษเลยเนี่ยคนมาเป็นร้อยเนี่ยให้แกคนแกให้คนเดียวยี่สิบอ่ะ เพลงประยุทธ์ เพลงอะไรวะเพลงประยุทธ์ เพลงอะไรของแกเนี่ย เราจะทำตามสัญญาเหรอ บ้าขออะไรเพลงนี้ เอาเพลงอื่นที่ที่ขอได้ เอาเอาบุหรี่มาดูดทีนะ โอ้โหขี้บุหรี่ตันตึ๊บเลย เดี๋ยวเดี๋ยวแกเดี๋ยวแกไปขายลอตเตอรี่ต่อ ใช่ไหม เอาเพลงอะไร อะไร ไอ้เหี้ย ไปเท่าไหร่ ร้อยอ่ารับมาเจ็ดสิบ ศูนย์สี่เอาศูนย์สี่มาไปนะ ไอ้เหี้ยให้กูห้าสิบกูควักอีกหกสิบ แม่งเอ้ยดูวิธีหาแดกเขา ดูดิเนี่ย เดินมาให้ติ๊บกูแท้ๆดู ขาดยี่สิบ ใจคอเหี้ย พี่พี่จ้า ขอบคุณครับเดี๋ยวเวลาหมดขอบคุณครับขอบคุณพี่ยุทธครับ โอ้พอไหมเนี่ยค่าตัวกูเนี่ย เอาเพลงผมครับพี่พี่ข้าวเปลือกเคยฟังไหมครับงานการไม่ทำลำแต่ติ๊กต็อก เออ งานการไม่ทำนั่งเล่นแต่ติ๊กต็อกไทยฟินมันทั้งวันไม่ยอมนอนนอนนอนพ่อทำงานลูกทำทรงแม่ยืนงง ฮี งานการไม่ทำลำแต่ติ๊กต็อก งานการไม่ทำลำแต่ติ๊กต็อก โอ้โห แม่คุณผีเสื้อ แม่ เอวอยู่ตรงไหนวะน่ะ โอ้ เห็นเธอแล้วอยากเที่ยวสวนสัตว์เขาเขียวซะเหลือเกิน นี่กูก็นึกว่าหมูเด้ง นี่ถามจริงๆนะ เมียไอ้ไฮโซฮอตหรือเปล่าเนี่ยฮะ งานการไม่ทำลำแต่ติ๊กต็อก งานการไม่ทำลำแต่ติ๊กต็อก ตื่นเช้าล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายฟีดมีสาวสวยๆเซ็กซี่น่ารักจังหนอโอ้อันเท่านี้โอ้โหปั๊มปั๊มปั๊มอันเท่านี้วันนึกตึกตึกที่ต้องไปทำรับพี่อยากจะรู้มีแฟนจะจ่าเธอถ่ายสะโพกก็โยกย้ายโอ้เบบี้อย่าย่างกันที่ซ้ายตบสเปคก็ว่าก็ถูกใจอยากจะทักก็ไปเอาขออะไรอ่ะเธอทั้งขาวทั้งสวยทั้งมวยมันก็รวมหัวใจคนเดียวคนสวยอยากจะรู้ทำความรู้จักให้มากกว่านี้จะได้ไหมครับ การงานไม่ทำเลยนางเล่นแต่ติ๊กต็อกไทยปีนมาทั้งวันไม่ยอมนอนนอนนอนพอทำงานลูกทำทรงไม่ยืนงงลูกทำอะไร งานการไม่ทำลำแต่ติ๊กต็อก เฮ้ย งานการไม่ทำลำแต่ติ๊กต็อก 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 นกแก้วใหญ่ไป ไปโดนเขาหลอกอีกแล้ว โอเค โอ้ย โอ้ยอีเหี้ยเอ้ย ไม่เป็นตาร้องเลยสัตว์เลยกู ไม่รู้จะตอบแทนยังไง อีหนูหมูเด้งผีเสื้อ เอาหวยไปไป ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งสัญญานะมึงกับกูจะต้องแต่งงานกัน โอเค กูนึกไม่ออกเลยกูได้กับอีนี่มันจะเป็นยังไง ลูกออกมาคงจะร้อง โอ้ยตายแล้วไปโดนเขาหลอกอีกแล้วน้องแก้วไม่เห็น อากอดเคยช้ำใจ อยากได้เพ ตกมาโซกาน้ำตาเล็ดนึกว่าจะเสร็จก็ยัง ไปโดนเขาหลอกไอ้สา น้องไม่นำไม่ลา อย่าไปลงเออ พี่คนรักจริง จริงจังต้องมานั่งช้ำใจ ติดว่าพี่จนและจะจนนี้แล้วเศรษฐีแล้วก็ต้องเป็นไงแล้วนั่นเขาโลกเขาจมจนสมเรือไทยเขาโลกเขาลวงโอ้แม่แม่บัวมาได้เจอ มันสะใจไม่น้อง มาสเตอร์คนละทีเอาจำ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 มารักกับพี่นี่ต่อ พี่ยอมรับเองเขาเวลาลูกคนหัวดีถ้ามีพ่อและพี่จะขอรักเอง ข้าวเปลือกโซโล่ อาติดว่าพี่จนและจะจนนี้แล้วแต่ทีแล้วก็ต้องเป็นไงแล้วก็ต้องโลโลก็ลมจนลมเลือไทยเขาโลเขาลวงเอาไว้ไม่พวงมาลายเธอเอ่ยมันสะใจ โอ้โห กลับมาซะเจอคนละทีอ่ะจำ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 มารักกับพี่นี่ต่อ พี่ยอมรับเองเขาเอลอ ลูกคนว่าพี่ถ้าไม่มีพ่อและพี่จะบอกรักเอง ไอ้ดอกแก้วคืนนะ ขอบคุณครับขอบคุณเสียงปรบมือครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณจริงๆครับขอบคุณพี่ยุทธด้วยนะครับขอบคุณ อ่าเดี๋ยวกูโดนเป่า ด่านไม่ใช่มันด่านด่านนครปฐมโหดที่ผายแล้ว โอ้ยหาขิมมึง สีมึงเอ้ย คนอะไรเนี่ยเอวไปไหนเนี่ยกูเห็นแต่คอกระตูดมึงเนี่ย